โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง XsGamingz ของเราในวันนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สบายดีไหมครับ ก็ในวันนี้นะครับของเราก็แวะเวียนกันมาเจอกันนะครับก็วันนี้เป็นวันจันทร์แล้วนะเป็นวันจันทร์ที่14นะครับเดือน10ของเรานั่นเองปี2024เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านมากลางเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามช่องนะครับของเราก็จะเจอกันทุกวันอยู่แล้วเป็นเวลาตั้งแต่ประมาณสักช่วง5ทุ่มเป็นต้นไปนะครับโดยปกติแล้วเราก็จะไลฟ์กันประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไลฟ์กันนานนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราเจอกันทุกๆวันนะครับทุกๆคืนอยู่แล้วนะครับก็เป็นเกมเรือรอบดึกของเรานั่นเองนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะครับก็ขออนุญาตสวัสดีช่องแชทสักนิดนึงนะครับสวัสดีนะครับคุณเคลลี่เกมมิ่งนะครับมาไวมากนะคุณริวเคนสวัสดีนะครับคุณป้อมสวัสดีครับแล้วก็คุณจิรายุนะครับสวัสดีครับแหมวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับฝนตกไหมครับวันนี้ฝนตกกันไหม คือวันนี้นะครับพอดีผมถึงบ้านไวนะครับก็ถึงบ้านประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับก็เลยมีเวลาแบบมา set up สักนิดนึงแล้วก็มีการ test เน็ต test อะไรกันเกิดขึ้นด้วยนะครับวันนี้ frame drop ของเรายังไม่มีเลยนะครับ frame drop ในที่นี้ก็คือเป็นเรื่องของ bitrate นะครับก็คือการแสดงผลในส่วนของตัวสตรีมมิ่งของเรานั่นเองถ้าสมมุติว่ามันค้างหรือมันกระตุกอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมรับชมอยู่แล้วมันเกิดอาการหมุนขึ้นได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่วันนี้ดูทรงแล้วน่าจะ work อยู่ <laughs> น่าจะ work อยู่นะครับนะโอเค ก็วันนี้นะครับส่วน แถวบ้านผมแถวนี้นะครับก็ไม่มีฝนตกเลยนะครับแต่ว่ามีโปรยปลายมาบ้างนะครับช่วงประมาณช่วงค่ำๆนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบกริบเลยกลับไปเป็นร้อนเหมือนเดิมนะ <laughs> ช่วงนี้นะครับก็อากาศร้อนนะคุณผู้ชมแดดโคตรแรงเลยเนี่ยช่วงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันใครเดินท่อมๆเดินตากแดดอะไรเงี้ยก็อย่าลืมนะครับมีครีมกันแดดหรือมีแว่นกันแดดก็ได้นะครับหรือจะเป็นหมวกเป็นร่มได้หมดเลยนะครับก็ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันก็ร้อนใช่ไหมช่วงเที่ยงช่วงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ฝนตกช่วงบ่ายๆเย็นๆตามสไตล์ของมันอันนั้นอากาศมันก็ค่อนข้างแบบมีการสวิงค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะไม่สบายกันช่วงนี้เสียงของผมก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังพอไหวอยู่นะวันนี้เราก็ไปกันแบบสบายๆนะครับคุณผู้ชมซึ่งในวันนี้นะครับของเราก็ตามชื่อคลิปของเรานะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเรือ BB ของเราสักนิดหนึ่งละกันนะครับอย่างไลฟ์ที่ผ่านมาของเราเราก็มีการเล่นเรือประจันบานไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าเราก็เปิดเกมของเราด้วย Republic ของเราละกันนะครับแล้วก็จะมีลำอื่นๆด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นสลับกันไปละกันนะครับจริงๆแล้วเรือประจันบานเป็นสายที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยิงช้าครับ คือมัน damage มันแรงจริงๆ แต่มันยิงช้านะครับงั้น การที่เราจะหาเรือประจันบานนะครับ ที่เป็นสายซอย หรือว่าเป็นสายที่แบบไม่ต้องเน้นปืนหลักมากนะครับ หรือยิงให้ถูกจุดมากนะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 ลำนี้แหละ คุณผู้ชมสามารถเอาเป็น guideline ได้นะครับ อย่างแรกของเรานะครับก็คือเป็น Republic นะครับ ก็ Survivability นะครับ อันนี้ก็คือเกราะกันตอค่อนข้างหนานะคุณผู้ชม 37 เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรา up อีกนะครับ ก็เป็น 42 เลยนะ แบบเน้นความถึกเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่ง 37%นี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับ โดยที่เกราะกันตอของเขานะครับ จะอยู่ช่วงกลางของตัวเรือนะครับ แล้วก็ Artillery ของเรานะครับเรตติ้งก็คือเป็น 97%นะคุณผู้ชม โดยที่ปืนหลักของเรานะครับ ก็เป็นปืนป้อม4ของเรานะครับ แต่เป็นปืน 431 นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องยิงเข้าห้องเครื่องก็ได้นะครับ ก็คือโดน damage เจ็บเหมือนกันนะครับ ไลฟ์สดที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการยิงใช่ไหมยิงใส่พวกไอโอวานะครับ ยิงใส่พวกโบโกเนียอะไรพวกนี้นะครับ เธอคือถ้าเข้าอ่ะนะครับ ขอแค่ 3 ลูกก็ damage ก็เป็นหมื่นกว่าแล้วนะครับนะก็ค่อนข้างดีนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือผมแนะนำนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือเวลาที่คุณผู้ชมจะเล่น BB ใช่ไหมครับ เช็คปืนก่อนนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยมันเป็นเครื่องมือทำมาหากินโดยมากนะครับ BB มันก็จะใช้ปืนแหละในการยิงนะครับ ถ้าเป็นสายพวกสายยามาโต้หรือสายบองโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นปืน caliber ใหญ่แล้วมีความแม่นยำสูงเนี่ย พวกนั้นก็จะถูก compensate ด้วยการ reload นั่นเองนะครับ หรือไม่ก็ยิง 2 ป้อมหน้าอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ หรือไม่บางคนก็คือเน้นการแท้งไปเลยนะครับ เพื่อทีมของเราก็คือเราเป็นกระสอบทรายใช่ไหมครับ แบกรับความเจ็บปวดก็จะเป็นพวกสายเคมรินนะครับ หรือสายไอเนี้ยนะครับ พาเซนเนี่ยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับก็เป็นสายแบกรับความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเรือลาดตระเวนหนักเลยสังเกตดูนะครับ ขนาดเรือก็คือมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีสายเป็นสไตล์ของ Republic ของเรานะครับ โดยที่ปืนหลักของเราอาจจะไม่ได้มีกระสุนเยอะนะครับ แต่ว่าเป็นปืน 431 นะครับ แล้วก็วิธีการยิงค่อนข้างดีนะครับ ก็คือยิงได้ทุกระยะนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือค่าเจาะเกราะนะครับ ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือผมแนะนำนะ แต่ว่าอย่างว่านะตามสไตล์เรือฝรั่งเศสมันอาจจะบางไปนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันบางสำหรับกระสุน HE นะครับ แต่ว่ากระสุน AP อ่ะเวลาเราโดนยิงอ่ะเวลาที่เราเล่นจริงๆอ่ะนะครับ ใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชม ด้านนอก 32 ด้านในอีก 400 432 นะครับ แล้วก็เข้าไปอีกชั้นหนึ่งก็คือไอ้ชั้นที่แบบเอียงๆขนาดนี้อาจจะหนาสัก100ก็ได้นะ500 กว่า แล้วก็ไปเจอชั้นสุดท้ายนะครับอีก 50 เห็นไหมคือเกราะของ Republic มันมีหลายชั้นนะครับ อารมณ์เหมือนกับเกราะของส่วนของตัวเรือเยอรมันนั่นแหละนะครับ เป็นอารมณ์เดียวๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้าเราโดนยิงเข้าจากทางด้านหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยช่วงตรงเนี้ยนะครับมีโอกาสแบบบายพาสเกราะของเราไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าห้องเครื่องได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม 32 ก็คือเข้านี่เลยนะครับเนี่ย ถ้าเข้าด้านบนก็ 250 นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ casemate นะ ต้องไปเข้าด้านล่างนะครับนะอันด้านล่างอันนี้หนา 370 นะครับ ล่างลงมาอีก อันนี้ก็คือระยะที่ปืนหลักยิง ไม่ถึงแล้วนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือยิงเข้า 370 นี่ครับ 32 กับ 370 ด้านหน้าหนาประมาณ 400 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลำโปรดของผมเลยนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับ สมัยก่อนมันยิงแม่นมากนะ เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้แม่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ อีกลำหนึ่งครับ คือหลายคนอาจจะประสบปัญหาใช่ไหมเล่นเรือ BB แล้วยิงปืนหลักไม่โดนใช่ไหมก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไอ้ลำนี้นะครับ เน้นสายปืนรองนะครับ ก็ยิงแต่ปืนรองแล้วก็ปืนหลักก็ยิงไปอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นปืน 420 เลยนะคุณผู้ชมมันมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีกระสุนแค่ 8 ลูกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ Republic เลยนะครับ แล้วโหลดค่อนข้างไวด้วยนะครับ 27 วินะครับ แต่ว่ายิงค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา equipment ของเราเนี่ยไปอัพสายยิงแม่นปืนรองของเราก็จะระยะของเรามันจะใกล้ลงนะครับ อันนี้มันบวกเพิ่ม 20% เลยนะ แล้วลดการกระจายกระสุนอีก 20% แต่ว่าบางคนอาจจะเล่นเป็นสายนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความแม่นยำของปืนหลักนะครับ แล้วก็ปืนรองของเราเพิ่มระยะอีก 5% นะครับนะ โอเค ทีนี้นะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันต่อนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวผมจะเล่นสลับกันไปนะครับ เริ่มต้นจาก Republic เนาะแล้วก็ไป Conqueror Montana อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สลับกันไปอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับโอเค คุณป้อมบอก BB ลูกผสมก็ได้ครับ ผมสุ่มได้ Enterprise เรือดีไหม ดีน่าจะดีอยู่นะ มันเป็น tier 8ใช่ไหมครับ Enterprise อะนะครับ คุณโฟฟุกก็คือที่คุณกายนะครับเล่าให้ฟังถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมันโหลด เครื่องบินไวใช่ไหมนะครับ ก็คือเครื่องบินพังปุ๊บก็คือรอแป๊บเดียวก็คือโหลดลำใหม่ได้นะครับ นะโหลดเครื่องบินไว ก็เน้นระเบิดเน้นตอเหมือนกันแหละมั้งตรวจ เป็นจรวดเป็นตอเป็นระเบิดอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เดียวๆกันนะครับนะก็เป็นเรือพรีเมียมมันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มเงินได้นะครับนะ มาครับคุณผู้ชมรอบนี้เราเจอแก๊ง tier 10เราไม่เจอเรือดำน้ำนะรอดไปนะครับ แต่เราเจอ Immelmann นะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ มา ระยะยิงปืนรองของเรานะครับ 8.7 กิโลนะครับ แต่เราจะไม่ให้มันเข้ามาใกล้เราขนาดนั้นนะครับ แล้วก็จะเน้นเป็นกระสุน AP นะครับ ยิงตั้งแต่ระยะ 15 โลขึ้นไปจนถึงเกือบ20 โลนะครับนะ แต่ถ้ายิงใส่เรือลาดตระเวนนะมันมีโอกาสเข้าห้องเครื่องอยู่นะครับนะถ้ามันแบบเหลี่ยมมุมมันพอได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นเรือประจันบานเนี่ยระยะเกิน 15 โลไปเนี่ยก็คือ ยิงค่อนข้างยากครับนะ ยิงให้เข้า เข้าห้องเครื่องเขาเลยอ่ะยากครับต้องต่ำกว่า15โลลงมานะซึ่งอันนี้มันเป็นข้อเสียนะครับถ้าเทียบกันกับเรือประจันบานลำอื่นๆนะครับที่มันโหดๆหน่อยนะมันก็อาจจะแบบยิงระยะ17-18โลใช่ไหมครับแล้วมันยังเข้าห้องเครื่องได้อยู่นะครับมันจะมีบางลำนะที่มันยิงแล้วมันยังเข้าห้องเครื่องได้อยู่หนึ่งในนั้นก็คือพวกยามาโต้นะครับปืน457ทั้งหลายแหล่แล้วก็อีกอันนึงก็คือปืนนอกจากนั่นไงไอเวอร์เมาส์นะครับอันนั้นก็กระสุนมันย้อยเข้าดาดฟ้านะ ครับคุณริวเคนบอกว่ามันหายากใช่ไหมมันอาจจะหายากจริงๆก็ได้นะครับ มาแล้วนะครับ เข้า2ลูกนะครับอ้อเข้าลูกเดียวนะครับที่เหลือก็คือโดนเกาะกันตอของเรานะครับ คืออันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ที่เราต้องระวังก็คือมันอาจจะแบบอยากจะจุดไฟเราเรื่อยๆก็ได้นะเราต้องระวังนิดนึงนะครับ มาเซาเพื่อเราไปแล้วนะโอเค เรือดีตอแรงเครื่องบินรีเร็วใช่ครับนะที่คุณเอ้ยสวัสดีครับคุณเรเดอร์นะก็ที่คุณเรเดอร์พูดมาก็คือมันโหลดไวใช่ไหม โหลดเครื่องบินไวนี่มันดีนะช่วงกลางท้ายเกมเนี่ยดีมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าการที่แบบว่ามันโหลดเครื่องบินไวอ่ะมันจะทำให้อันนี้คือมันไม่สนใจใครเลยนะมันเล็งผมอย่างเดียวนะครับไม่มีปัญหานะเดี๋ยวเราเลี้ยวเรือขึ้นก็ นะครับ แต่จริงๆโดนถล่มก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เข้าหน้าเรือนะครับโอเค กดซ่อมเรือได้นะครับ คือไอ้เบรนัสเพื่อนเรานะครับก็เป็นเรือลาดตระเวนที่ AA มันไม่โหดด้วยนะครับมันยังฝ่ามันมาได้เลยนะครับนะโดนอยู่ครับคุณผู้ชมได้อยู่ อันนี้น่าจะเล็งผมนะครับก็ไม่เป็นไรครับไปกันแบบสบายๆนะ เนี่ยเห็นไหมเริ่มกระบวนการหลอยแล้วเนี่ยอ่ะ โอเค อันนี้คือยังยิงมันไม่ค่อยจะล่วงเลยนะอ่ะล่วงไปหนึ่งนะครับ อ้อหลบได้ครับอย่างนี้หลบได้ โอเค ก็ไปจัดการมาซาวนะแต่ไม่ทันแล้วนะครับคุณผู้ชมยึดจุดได้ก่อนโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเคลียร์จากเรือจีนานก่อนแล้วกันนะครับ คืออีเมลแมนนี่มันเปรี้ยวเนาะนะครับไม่มีปัญหานะคุณผู้ชมคือ Republic ของเรานะมีซ่อมเรือทั้ง5อันนะครับ ซ่อมทีละประมาณสัก 9,000 กว่านะครับเกือบหมื่นนะยังไม่ได้ใส่ธงนะถ้าใส่ธงก็น่าจะได้ประมาณสัก 12,000 13,000 นะครับ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนเราไปหล่อยมันละกันนะครับ โอเคเบรกเรือแล้วนะครับไม่มีปัญหา เพื่อนเราแม่งอนาถมากนะแต่ละลำ โคตรอนาถนะครับจริงๆคือมันอยู่ตรงนี้แหละนะครับอ่ะลองยิงดูสักหน่อยนึงเผื่อจะยิงโดนนะ อยู่ตรงนั้นแหละคุณผู้ชม ลายนั้นนะครับ ปู้แต่กระสุนเรามันกระจายอยู่เหมือนกันนะน่ะ อ้าวโดนไปลูกนึงนะครับ บอกเลยถ้าโดนลูกนึงแล้วค่ะแบบเข้าช่วงกลางๆเรือหน่อยนะไอจีนงจีนานเด้งหมดนะครับ ก็ ค่อยๆไปอ่ะกดซ่อมเรือไปก่อนนะ อีเมลแมนนี่มันไม่ต้องคิดอะไรมากนะมันเอาระเบิดมาหลอยเรือประจันบานอย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนเรา ถอยมาก่อนนะครับ หลักๆไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรารอยิงเป็นสายแบบบอดซ้ายเขานะครับ เรือประจันบานเขาถอยไว้นู่นแล้วนะ แล้วผมคิดว่าเขาไม่น่าจะดันเข้ามาด้วยนะครับ สบายๆครับเดี๋ยวเรารอดักยิงไอ้จีนานี่แหละนะครับ อ้าวติดเกาะแล้ววะคุณผู้ชม ติดเกาะพี่ ติดเกาะโอเค เมื่อกี้ยิงโดนไปลูกเดียวนะครับ 1,400 นะ โอเค ลองดูก็ได้นะครับปืนเรามันโหลดไวอยู่แล้ว ปืนเราโหลดไวอยู่แล้วนะคุณผู้ชมไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยถล่มมันไปเรื่อยๆมันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ มาเซาก็เข้าไปยึดจุดแล้วนะครับ โอ้สบายๆครับถ้ายึดได้2จุดนี่คือแบบโหดเลยนะครับอ่ะนั่นนะแวบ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 อ่ะหายไปแล้วว่ะ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับวนมาครับคุณผู้ชม แหมแต่มันดีอยู่นะป้อมเรามันหมุนไวอยู่นะเนี่ย เพื่อเรายิงไปแล้วนะครับมันยิงไปไหนวะนะอ๋อมันยิงลำนู้นนะครับโอเค ฮิดเดนแบรนด์ จะไปถล่มฮาคุริวใช่ไหมล่ะ หรือจะมาถล่มผมครับพี่ โอเคถล่มเราไม่ได้นะครับติดเกาะแล้วเนี่ย ต้องไปฝั่งนู้นแทนนะโอเค อีเมลแมนนะครับเอาตอร์ปิโดมานะคุณผู้ชม ตอร์ปิโดเพียบเลยเนี่ยเอา ถ้าเราเก็บจีนานได้นะครับก็จบแล้วนะคุณผู้ชม เนี่ยมันถอยหมดแล้วนะครับมีแค่เรือไอ้นั่นมาที่มันมาไล่ล่าเราอะนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบิน <laughs> เว้ย ซ่อมเรือได้อยู่นะครับเนี่ยลดไปประมาณสัก 7-8 พันนะ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> ขับเรือวนอยู่อย่างนี้แหละเอาดิ เนี่ยเห็นไหมมันเอาระเบิดมามันล่อแต่ระเบิดอย่างเดียวนั่นแหละคุณผู้ชมตามสไตล์มันอะ แต่ Hidden Brand นี่เดินหน้าเยอะไปหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเนาะ ชิมะเพื่อนเราก็โดนเรดาร์นะครับเอานิฟสกี้วาร์ปไปแล้วเว้ย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะลองดูแล้วกันนะว่าเราจะเคลียร์ใครได้บ้างหรือเปล่านะครับ ชิมะน่าจะโดนระเบิดอีกเปล่าวะหน้าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมหันข้างพอดีนะเรียบร้อยเลย เล็งยิงได้อยู่นะครับ เนี่ยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าลองดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน พังอีกแล้วเอาพังเยอะเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยพังไปเรียบร้อยครับ ก็ข้างหน้าเราเป็นเซนต์วินเซนต์เนาะนะครับแล้วก็เป็นเวอร์เมาส์นะต้องระวังนะครับ แต่ปืนมันใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม แบบแนวกระสุนอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้เลยนะผมคิดว่าดีเหมือนกันนะครับแล้ว air drag มันไม่เยอะด้วยนะ caliber มันใหญ่เกินนะครับ ความเร็วมันไม่ได้แบบลดลงอะไรมากขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอ้ยหายไปแล้วว่ะ หันข้างให้มึงด้วยเอาดิพี่ เอาดิ ยิงไปแล้วนะครับชุดนี้ครับ คือถ้ามันมีแต่เรือบรรทุกเครื่องบินมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะเสียเปรียบมากๆนะครับ เข้าท้ายเรือนะครับได้ 6,000 ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้แต่มันไวอยู่แล้วนะครับ เล็งเผื่อไว้นิดนึงนะครับ โอ้โหแล้วเผลอๆมันชะลอด้วยเปล่าวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรอ่ะถ้าโดนก็น่าจะไม่รอดนะ เอาเรียบร้อยโอเค แหมแต่ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมฝั่งเรายึดจุดไปก่อนนะครับกดดันมัน Hidden Brand เอาต่อมาอีก โอเคสตาลินกราดก็เดินหน้ามานะคุณผู้ชม มาเซาก็ต้องระวังหน่อยเดี๋ยวมันเอาไอ้นั่นมานะครับระเบิดนรกนั่นน่ะ ยิงไม่ถึงครับพี่ เรือประจันบานเราพังไปลำหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย โดนไปลูกเดียวนะครับ เอา AA Burst มาป่ะพี่ ยิงมันหน่อยดิ AA Burst พี่อ่ะ โอเค ไปเล่นเรือลาดตระเวนเพื่อเรานะครับ คือสังเกตนะคุณผู้ชมผมถ้าผมอยู่ลำเดียวเนี่ยผมตายแน่นอนครับตกเป็นเป้านะก็อยู่กับเพื่อนๆนี่แหละ เจอเรือบรรทุกเครื่องบินเราต้องไปกับเพื่อนๆไง ไปลำเดียวตายครับ อ่ะโอเคแต่เวอร์เมาส์เนี่ยอยู่ลำเดียวนะครับแต่ว่าเพื่อนเรามันไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับแบบ ไอ้บ้านี่คงเล่นเรือ บรรทุกเครื่องบินไม่เป็นมั้งครับเนี่ยเห็นเวอร์เมาส์อยู่ลำเดียวนะครับแล้วสายฮาคุริวเนี่ยตอนมันโหดด้วยนะ เอาไปปล่อยใส่เวอร์เมาส์เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยโดนสัก 2-3 ลูกก็เด้งแล้วนะครับเนี่ย มัวแต่ไปวนอยู่ฝั่งขวานะครับ คือฝั่งซ้ายนี่ถ้าเคลียร์ได้ก็คือด้านซ้ายก็ดันได้นะครับ หายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตามสลาว่าไปนะครับเนี่ยข้างหน้าเรา เห็นไหมคุณผู้ชมฝั่งตรงข้ามมันถอยไปสุดทางแล้วนะ โอเค ถ้าเขาไม่เข้ามาเขาก็น่าจะแพ้นะครับนะ เว้นแต่ว่าเขาเคลียร์เพื่อเราได้รัวๆนะ ได้ระยะแล้วนะครับ เล็งรอครับ น่าจะอยู่หลังเกาะนี่แหละหลังเกาะข้างหน้าเรานี่แหละนะครับ โอเค พังไปอีกหนึ่งเอา สบายแล้วครับชนะชัวร์ครับ คือเรายิงได้แค่3ลูกเองแต่3ลูกของเราตั้ง 7,000 นะ เว้ย เอาหันข้างแล้วเอา เฮ้ยจอดเรือนิ่งเลยเว้ยคุณผู้ชม จอดเรือนิ่งก็ต้องโดนดิพี่ รู้จักการซอยนรกของผมไหม ถอยหลังหรือเปล่าวะคุณผู้ชมว่าถอยหลังไหมถอยหลังเนาะ ก็โดนลูกเดียวนะ เล็งใหม่ อ้าวไม่มีปัญหาครับโหลดไวอยู่แล้วไง อ้าวไม่ใช่ปัญหาครับยิงเข้าไปครับเล็งตรงกลาง